หลวงปู่ศิลาบอก อยากรวยให้รีบทำห้าข้อนี้ ในยุคที่ผู้คนต่างแสวงหาหนทางสู่ความมั่งคั่ง หลายคนทำงานหนัก แต่เงินทองไม่เหลือเก็บ บางคนเสี่ยงโชค แต่ไม่เคยถูก บางคนลงทุนมากมาย แต่กลับขาดทุนจนแทบหมดตัว จึงเกิดคำถามว่า เราจะทำอย่างไรถึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย และอยู่แบบสบายใจ ไร้หนี้สินได้จริงหรือ หลวงปู่ศิลา พระเกจิ ผู้มีชื่อเสียงด้านธรรมะและคำทำนาย ได้ให้คำสอนที่สืบต่อกันมา โดยกล่าวไว้อย่างหนักแน่นว่า ความร่ำรวยไม่ได้มาจากโชคลาภเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำสิ่งที่ถูกต้องห้าประการ ใครทำได้ครบ ชีวิตจะเจริญก้าวหน้า และนี่คือ ห้า ข้อที่หลวงปู่ศิลา แนะนำว่าอยากรวยต้องรีบทำ ข้อที่หนึ่ง ทำบุญกับพ่อแม่ ต้นทางแห่งบุญใหญ่ หลวงปู่ศิลาย้ำเสมอว่า พ่อแม่คือพระอรหันต์ในบ้าน หากใครสามารถดูแลท่าน ทำบุญกับท่านอย่างสม่ำเสมอ จะมีผลบุญมหาศาลยิ่งกว่าการถวายทานใด ๆ ในโลกนี้ หลายคนมักคิดว่าการทำบุญต้องไปวัด ต้องใส่บาตร ต้องถวายสังฆทาน แต่ลืมไปว่าความจริงแล้วการทำบุญกับพ่อแม่ง่ายที่สุด และใกล้ตัวที่สุด เช่น พูดจาดีทำให้ท่านสบายใจ หมั่นซื้อของที่ท่านชอบ เลี้ยงดูในยามเจ็บป่วย กราบเท้าขอพรทุกเช้าเย็น หลวงปู่ศิลาบอกว่า บุญนี้จะเปิดทางให้ชีวิตดีขึ้นทันตา เงินทองที่เคยติดขัดจะเริ่มคลี่คลาย เพราะแรงอธิษฐานของพ่อแม่มีอานุภาพสูง หากพ่อแม่ยกมืออวยพร ความสำเร็จจะมาถึงเร็วกว่าเดิมหลายเท่า ข้อที่สอง มันทำทานให้ก่อนแล้วจึงได้รับ การให้คือหัวใจสำคัญของความร่ำรวย หลวงปู่ศิลาเปรียบว่าคนที่เก็บเงินอย่างเดียว เหมือนบ่อน้ำที่ไม่มีทางระบาย สุดท้ายก็เน่าเสีย แต่ถ้าหมั่นแบ่งปัน เหมือนน้ำไหลผ่าน ไม่เคยขาดแคลน ทานในที่นี้ไม่ใช่แค่การให้เงิน แต่รวมถึงการให้โอกาสผู้อื่น การให้รอยยิ้มกำลังใจ การให้อภัย การให้ความรู้ ผู้ที่หมั่นทำทานเสมือนคนสร้างกระแสบุญล้อมรอบตัวเอง จะดึงดูดโชคลาภและคนดีเข้ามา เงินทองก็จะหมุนเวียนไม่หยุด ข้อที่ สาม พูดดี คิดดี ทำดี สร้างพลังบวกเรียกโชคลาภ หลวงปู่ศิลามักสอนว่าคำพูดเป็นพลังงาน หากเราพูดแต่สิ่งไม่ดี ชีวิตก็จะดึงดูดแต่เรื่องร้าย แต่ถ้าเราพูดดี คิดดี ทำดี เราก็จะสร้างแรงดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา ตัวอย่างที่เห็นชัดเช่น
คนที่ชอบพูดว่าไม่มีเงินเลย มักเจอสภาพเงินฝืดจริงๆ คนที่พูดว่าฉันทำได้ มักมีโอกาสเข้ามาเรื่อยๆ คนที่ให้กำลังใจผู้อื่น มักได้รับการช่วยเหลือยามลำบาก ดังนั้น หลวงปู่จึงเตือนว่า หากอยากรวยต้องฝึกให้จิตใจอยู่กับความคิดที่ดีเสมอ ไม่พูดคำหยาบ ไม่บ่นด่าโชคชะตา และไม่อิจฉาผู้อื่น เพราะสิ่งเหล่านี้จะปิดกั้นโชคลาภโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ สี่ ขยันทำงานสุจริต ไม่พึ่งพาโชคเพียงอย่างเดียว หลวงปู่ศิลายืนยันว่า แม้บุญและโชคจะสำคัญ แต่หากไม่ทำงาน ขี้เกียจ นอนรอให้เงินหล่นมาจากฟ้า ชีวิตก็ไม่มีทางรวย บุญบารมีเปรียบเสมือนปุ๋ย แต่ถ้าไม่ลงมือปลูกต้นไม้ ก็ไม่มีวันได้ผล ผู้ที่อยากร่ำรวยต้องกล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ พัฒนาฝีมือ สร้างโอกาสในงานและธุรกิจ ยึดอาชีพสุจริต ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และหมั่นขยันอดทน แม้การทำงานบางครั้งเหนื่อยยาก แต่ผลบุญจะคอยสนับสนุนให้ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้นกว่าที่คิด และเมื่อถึงจังหวะชีวิตที่โชคเข้าข้าง ผลงานที่สะสมมาก็จะพาให้ก้าวกระโดดสู่ความร่ำรวย ข้อที่ ห้า รู้จักสวดมนต์และอธิษฐาน เชื่อมบุญกับจักรวาล หลวงปู่ศิลาสอนว่า การสวดมนต์คือการชำระจิตใจให้ใสสะอาด เสมือนเปิดประตูเชื่อมบุญกับจักรวาล เมื่อใจสงบ ความคิดชัดเจน โอกาสดีๆ ก็จะเข้ามาเอง บทสวดที่หลวงปู่มักแนะนำ เช่น บทพาหุงมหากา สำหรับป้องกันอุปสรรค บทชินบัญชร สำหรับเสริมโชคลาภบารมี คาถาเงินล้าน สำหรับดึงดูดทรัพย์ การสวดมนต์ไม่ใช่แค่ท่องตาม แต่ต้องตั้งจิตอธิษฐานขอให้บุญที่ทำส่งผลให้ชีวิตดีขึ้น มีปัญญา มีโอกาส และมีทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ห้า ข้อพารวยตามคำสอนหลวงปู่ศิลา หนึ่ง ทำบุญกับพ่อแม่ ต้นทางแห่งบุญใหญ่ สอง หมั่นทำทาน ให้ก่อนแล้วจึงได้รับ สาม พูดดี คิดดี ทำดี สร้างพลังบวกเรียกโชคลาภ สี่ ขยันทำงานสุจริต ไม่พึ่งพาโชคเพียงอย่างเดียว ห้า สวดวันและอธิษฐาน เชื่อมบุญกับจักรวาล หากใครปฏิบัติทั้งห้าข้อนี้อย่างจริงใจต่อเนื่อง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในด้านจิตใจและชีวิตภายนอก จากที่เคยลำบากจะค่อยๆคลี่คลาย จากที่เคยติดขัดจะเริ่มราบรื่น และจากที่เคยจนจะมีโอกาสก้าวสู่ความร่ำรวยมั่งคั่ง หลวงปู่ศิลาสรุปไว้ว่า ความรวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการทำบุญ ทำดี และลงมือทำจริง ถ้าทำครบห้าข้อนี้ ฟ้าจะเปิดทางให้เจริญรุ่งเรืองแน่นอน